เหรียญทองครับให้กับสีชมพู นะครับมอบให้กับสีชมพู โอ้นักกีฬา มอบเหรียญทองให้กับผู้ปกครองอีกหนึ่งเหรียญ ครับ มอบเหรียญเงินให้กับนักกีฬาสีฟ้า ที่สอง มอบเหรียญเงินให้กับผู้ปกครองนักกีฬาสีฟ้า เอามอบเหรียญทองแดงให้กับสีเหลือง มอบเหรียญทองแดงให้กับผู้ปกครองสีเหลือง นะครับแล้วก็เรียนเชิญท่านอยู่ด้านหลังถ่ายรูปกับนักกีฬา นะครับ โอ้เดี๋ยวขอโทษอีกมาอีกรอบมาอีกรอบ เอามอบ ของรางวัลให้กับนักกีฬาก่อน ให้เหรียญทองครับ ให้เหรียญทองให้เหรียญทองเอารับไปด้วยรับไปด้วยโอเค เอาให้เหรียญเงินเหรียญเงินครับเหรียญเงิน เอาเหรียญทองแดง
เพชรสวัสดีครับ
จะเชิญท่านยืนด้านหลังนักกีฬาเพื่อจะถ่ายรูป แม่ชะโงกหน้านิดนึงครับเดี๋ยวไม่เห็นหน้าขยับมานิดนึงขยับนิดนึง
เพชรชูเขาชู
ดูรูปนี้ดูรูปนี้ดูรูปนี้ หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้
เพชรชูดีๆ
1 2 3เอาเรียบร้อยขอบคุณครับ
เอาผู้หญิง
ต่อไปประเภทหญิง
ผู้หญิงมา
ท่านประสงค์อยู่ต่ออีกนิดนึง มอบเหรียญทอง หญิงอีกรอบหนึ่ง
ชั้นสองใครสีสอง
อ้าวสีฟ้าไปไหนสีฟ้านักกีฬาหญิง อ้าวผู้ปกครองด้วยนะครับผู้ปกครองด้วย
อ้าวมี
เชิญครับมอบเหรียญให้กับนักกีฬา เหรียญทอง สีชมพู
เอาตบมือหน่อยสีชมพูแล้วอ่ะ
เหรียญทองให้กับผู้ปกครองสีชมพูด้วยครับ วันนี้สีชมพูมาแรงเห็นไหมบอกเชิญธงเนี่ยขึ้นได้เร็วกว่าเพื่อน ต่อไปครับสี เหรียญทองแดง สีเหลือง ผู้ปกครองสีเหลืองอ้าวมอบของรางวัลให้กับ เหรียญทองสีชมพู เหรียญเงิน สีฟ้า เหรียญทองแดงสีเหลืองครับ ผู้ชมปรบมือนะครับ เรียนเชิญคุณประสงค์ด้านหลังครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับนักกีฬากับผู้ปกครองชะโงกหน้านิดนึงนะครับจะได้เห็นหน้าทั่วถึง เสร็จเรียบร้อย
ต่อไปเป็นเกมฮูลาฮูปมหาสนุกนะครับเตรียมอุปกรณ์นักกีฬาเกมฮูลาฮูปมหาสนุก
ขอบคุณครับ
พี่กุ๊ก bye bye เนี่ย
นักกีฬาเตรียมตัว
ตอนเขายังไม่ให้ไปเหรอ
ไหน มาร์คหมุนเป็นอ่ะ มาร์คเล่นกับน้องไป
ถ่ายแล้วนะ จะลง YouTube แล้วนะ
สนุกไหมครับวันนี้ สนุกนะ ฮูลาฮูปมีห่วงใหญ่3ห่วง ห่วงเล็ก3ห่วงเพลงครับเพลงเตรียมเพลงด้วยฮูลาฮูป
มาเลย มาเลย
นะครับกระโปรงเชือกฟาง เพลง อะไรก็ยังไม่รู้เพลงอะไรครูกุ๊ก แข่งฮูลาฮูปใช้เพลงอะไร จิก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 อยู่นั่นแหละนั่นนะ กติกาแต่ละสีส่งนักกีฬาทีมละ2คนแข่งกับผู้ปกครอง แต่ละทีมจับฉลากฟังกติกา นักกีฬาเข้าประจำที่เมื่อได้ยินสัญญาณนักกีฬาคนที่1ของแต่ละสี หมุนฮูลาฮูปเดินไปข้างหน้าตามเสียงเพลง ไปสัมผัสมือกับนักกีฬาคนที่2ซึ่งเป็นเด็กหมุนต่อไปจนถึงเส้นชัย